ใต้ดวงอาทิตย์ดวงนี้สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ร่วมกัน ห้าทวีปทั้งหลายนั้นกระจัดกระจาย อเมริกา ยุโรป เอเชีย แอฟริกา และออสเตรเลีย รวมชนชาติมากมายประชากรอันดับหนึ่งก็คงไม่พ้นทวีปเอเชีย ดินแดนเอเชียติดกับดินแดนยุโรป ความเจริญกลับไม่ยอมเท่าเทียมกัน เทคโนโลยีก้าวได้ต้องมีเงินทุน กู้หนี้ยืมสินไว้ให้ลูกหลานมาจ่ายเอเชีย พัฒนาก้าวล้ำให้ทันโลกยุคใหม่ ด้วยมันสมองของคนเอเชีย ความรู้ท้าทายแบ่งให้กับคนทั้งโลก ก้าวไปไม่ได้ก็ต้องมาคิดรวมกัน โลกนี้อยู่ได้ก็ได้ทุกคนช่วยกัน ทุกชาติชนชั้นก็เป็นชาวโลกด้วยกันเอเชีย เป็นทวีปส่วนหนึ่งของโลก